สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้นะคะ การไม่รู้ว่าถ้าคลิปนี้ออกไปจะทันหรือเปล่านะคะ เพราะคันที่แล้วนะคะ รีวิวยังไม่ถึงชั่วโมงลูกค้ามาจองแล้วลูกค้า เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆ ทั้งออปชั่น ทั้งราคา สมรรถนะ การบอกเลยว่าลูกค้าที่หา Hyundai 11 ที่นั่งตัวท็อปสุดตัวดีลักซ์ต้องดูคลิปนี้ให้ดีนะคะ แล้วเดี๋ยวการจะพาไปดูภาพพรีวิวกันก่อนเลยค่ะ และคันนี้นะคะจะเป็น Hyundai H-1 Deluxe นะคะ ปี 2017 รุ่นกระจังหน้าตั้ง รุ่นนี้ตรงโฉมตรงรุ่นและอะไรที่ทำให้ลูกค้านะคะ เลือกรุ่นนี้และซื้อรุ่นนี้กันเยอะมากๆ เพราะหนึ่งเลยค่ะ มีออปชั่นจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นประตูไฟฟ้าสองข้าง กล้องรอบคัน cruise control และราคาที่ลงมาจากป้ายแดงกว่า 50%แล้วนะคะ ราคาคุ้มมากๆนะคะ เพราะวันนี้นะคะ คันนี้การขายเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้น ในราคาป้ายแดง 1.8 ล้านนะคะ และที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยมากเพียงแค่ 110,000 กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าได้สีดำลูกค้าท่านใดที่หาอยู่ดูให้ดีเลยนะคะ เดี๋ยวการจะพารีวิวภายในภายนอกบอกเลยว่าออปชั่นเนี่ย มันน่าใช้มากๆ เพราะการเป็นอีกหนึ่งคนที่ใช้ฮุนไดบ่อยมากๆจริงๆนะคะ และนี่เลยโฉมนี้จะเป็นโฉมกระจังหน้าตั้งที่คนเรียกกันนะคะ จะเป็นซีกแบบนี้เลย ถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็นโครเมียมสลับกับดำนะ และตรงนี้นะคะก็คือกล้องรอบคันนั่นเองนะคะ ลูกค้า นี่สีดำสีสวยมากนะคะ บอกเลยฮุนไดนะคะ สีดำก็คือสุดหรูนั่นเองนะคะ มีไฟหน้าไฟตัดหมอกคือครบเลย และตัวแม็กนะ คันนี้จะเป็นแม็กแต่งมาใหม่นะคะ แม็กสวยมากลูกค้าเป็นแม็กโครเมียมเลยนะคะ แล้วนะคะนี่ขึ้นมาดูกระจกมองข้างกันเลย จะมีไฟเลี้ยวและที่สำคัญนี่จะเห็นกล้องรอบคันนะ กล้องรอบคันเนี่ยจะมีตรงข้างหน้าหลังแล้วก็กระจกมองข้างซ้ายขวานั่นเอง และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ออปชั่นนั่นก็คือประตูไฟฟ้าสองข้างนั่นเองลูกค้า รุ่นนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ มาจากศูนย์เลย และจะมีกันสาดและนี่ภายในการบอกเลยว่าเบาะใหม่มากนะคะ เบาะใหม่สภาพป้ายแดงแน่นอน อันนี้การให้ดูเป็นน้ำจิ้มเลย เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือรีวิวให้ลูกค้าดูรอบคันกันก่อนนะคะ ไฟหน้าไฟท้ายนะคะ แล้วก็ กล้องหลังคือครบมากเซ็นเซอร์คือการต้องบอกก่อนว่าตัว Deluxe นะคะ เป็นอะไรที่คือครบมากๆแล้วนะคะ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะคะ แล้วพวก เบาะนะคะคือใหม่มากนะคะ ลูกค้าดูภายในเลย คันนี้ติดม่านบังแดดเพิ่มขึ้นมานะคะและเดี๋ยวการจะพาไปดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คกันเลยนะคะ อันนี้เดิมๆไม่มีไข อันนี้จะเป็นฝาท้ายนะคะ เดิมๆเลยนะคะโห สวยมากคันนี้นะคะ บอกเลยลูกค้าท่านใดที่อยากได้ฮุนไดคันนี้ต้องไวเลยนะ รุ่นนี้มาเมื่อไหร่นะคะ ไม่เคยทันเลยนะคะ และคันนี้นะคะบอกเลยว่าไมล์น้อยสภาพใหม่เบาะใหม่กิ๊บเลย ไปดูภายในกันดีกว่าว่าจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในการบอกเลยว่าภายในฮุนไดโฉมนี้นะคะ ค่อนข้างสวยเลยนะคะ ออปชั่นก็เยอะด้วย นี่มาดูกันเลยนะคะ การสตาร์ทให้ฟังเลย โอ้เครื่องยนต์นิ่มมาก คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล A2 แล้วด้วยนะคะ 175 แรงม้านั่นเองนะคะ และลูกค้ามาดูตัวเบาะกันเลยนะคะ นี่เบาะเดิมจากป้ายแดงทั้งหมดนะคะ อันนี้คือเบาะเดิมๆเลยนะคะ ใหม่มากๆลูกค้าสามารถไว้ชากาแฟอะไรได้เลยนะคะ ประตูนะคะเขาทำจีบสวยมากลูกค้านะคะ และที่สำคัญอย่างที่การบอกฟรีติดตั้งในส่วนของม่านบังแดดให้รอบคันนั่นเองนะคะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ นี่เลยใหม่มากนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วด้วยนะคะ และหน้าจอลูกค้านี่เลยนะคะ มีฟังก์ชันเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนำทางก็คือ Navigator นั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถแสดงกล้องรอบคันได้ด้วยนะคะ นี่การเปิดให้ดูเลยนะคะ ลูกค้านี่ออปชันในส่วนของตัวท็อปนั่นเอง กล้องรอบคันนะแอร์นะคะ จะเป็นแอร์ดิจิตอลแยกหน้าแยกหลังแล้ว แล้วก็เกียร์ออโต้แล้วนั่นเอง คันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ 110,000 กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าไมล์น้อยมากๆ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction มี cruise control แล้วด้วยนะคะออปชันนี้นะคะ การต้องบอกก่อนว่าจะมีเฉพาะตัว Deluxe เท่านั้นนะคะ ในส่วนของ 11 ที่นั่งที่มีออปชันแบบเยอะมาก และออปชันของรุ่นนี้นะคะ จะเทียบเท่ากับตัวโฉมปัจจุบันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าออปชันคือดีมาก และพลาดไม่ได้นี่เอกสารนะคะ คู่มือนะคะ โอ้โห คือครบเลยนะคะ นี่ รีโมททีวีนะคะ ลูกค้านะคะแล้วก็คู่มือการใช้งานนะคะ ยังไม่ได้แกะเลยหน้าจออะไรคือครบทั้งหมดนะคะ และก็นี่เลยนะคะ ประตูไฟฟ้าสองข้างซ้ายขวา อย่างที่การบอกเลยนะคะ และนี่ลูกค้ามาดูเบาะกันเลย การอยากให้ดูเลยนะคะ เพราะว่าเบาะใหม่มากคันนี้ นี่เลยสภาพคือค่อนข้างใหม่นะคะ ในห้องโดยสารคือใหม่มากๆลูกค้านะคะโอ้โห คือการบอกเลยว่าคันนี้คือสภาพสวยแน่นอนนะคะ และเวลาขึ้นก็ง่าย เพราะว่าเขามีมือจับนะ แล้วก็นี่เราขึ้นมานั่งได้เลยฮุนไดการต้องบอกก่อนว่าสามารถนั่งได้ 11 ที่นั่งจริงๆนะคะ แล้วก็นั่งได้สบาย มีนี่ทีวีด้วยนะคะ ทีวีเพดาน อันนี้คือมาตามรุ่นเลย อย่างที่การบอกนะคะฮุนไดตัวดีลักนะคะ โฉมนี้โฉมกระจังหน้าตั้งปี 2017 เนี่ย เป็นโฉมที่ลูกค้านะคะ ให้การตอบรับกันเยอะมากๆ คือ1ออปชันที่แบบว่า มันคือออปชันคือโฉมปัจจุบันแล้วลูกค้าเราไม่ต้องไปเสียเงินเป็นล้าน แต่เราได้คันนี้ในราคา 899,000 บาท ออปชันเดียวกันนะ2นะคะ ช่วงล่างนะคะ หรือว่าเครื่องเนี่ย เครื่องเดียวกันด้วยนะคะ ก็คือเครื่อง A2 175 แรงม้า เครื่องตัวเดียวกันอึดทนแน่นอน และอย่างสุดท้ายภายในการบอกเลยภายในเหมือนกันเลย <laughs> ภายในแบบแทบจะไม่มีอะไรต่าง การถึงได้บอกนะคะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่มาเมื่อไหร่นะคะ ไม่เคยอยู่นาน เพราะลูกค้าที่กำลังหารถตู้ราคาดีนะออปชั่นดี มันตรงโจทย์หมดเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันดีกว่านะคะว่าจะสวยขนาดไหนนะและคันนี้อย่างที่การบอกมีติดตั้งม่านให้รอบคันทำให้รถดูหรูขึ้นมาอีกนะคะ มันแบบว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าไปนี่นะคะคือห้องเครื่องนะคะ บอกเลยว่าใหม่มากลูกค้า คันนี้คือสภาพดีมากนะคะ ไมล์น้อยนะคะ และได้รับการดูแลจากเจ้าของเดิมนะคะ แล้วก็ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คอะไรคือเดิมๆเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือคันนี้เนี่ยจะได้เครื่องยนต์ดีเซลประหยัดมาก 2.5 หรือว่า 2,500 ซีซี 175 แรงม้านั่นเอง เป็นเครื่อง A2 แล้วนั่นเอง อันนี้คือการพยายามแบบให้ดูเลยนะคะ ลูกค้าจะได้เห็นเลยว่าเราแบบว่าเลือกรถที่แบบว่าสวยมาให้ลูกค้าเลย และเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีสั่นไม่มีแบบว่าเสียงก๊อกแก๊กอะไรเลยนะคะนี่เครื่องยนต์นิ่งมากๆลูกค้า อันนี้การสตาร์ทมาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ คือแล้วเสียงอะไรคือแบบว่า เบามากนะคะ แล้วเวลาปิดก็ง่ายนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นยังไงคะ การพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่องการบอกเลยว่าดูทุกจุดแน่นอนนะคะ และตอบโจทย์ลูกค้าที่กำลังหาแน่นอนนะคะ การแบบว่ารีวิวแล้วบอกถึงประโยชน์ของรถคันนี้ให้ลูกค้าเห็นแล้วนะคะ ว่าไม่ว่าลูกค้าจะเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ที่อยากจะนั่งโอ้โหกันเป็น 10 คน การบอกเลยว่าฮุนไดนั่งได้แน่นอน หรือลูกค้าที่อยากจะค้าขายโอ้เอาเบาะออกทั้งหมด แล้วก็ค้าขายนะ ไว้ของบนรถก็ได้เหมือนกัน หรือลูกค้าที่บอกคุณการ อยากจะได้แบบว่าให้มันโล่งกว่านี้ ใส่เบาะ VIP นะคะ แต่งสวยๆ ก็ได้เหมือนกัน คือบอกเลยหรือจะเอาไปใส่วีลแชร์ก็ได้นะคะ รุ่นนี้สามารถแบบแต่งตามความต้องการของลูกค้าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ มันตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ 2 ออปชันที่เยอะมาก นั่นก็คือประตูไฟฟ้า 2 ข้าง กล้องรอบคัน cruise control ทีวี 2 จอภายใน 11 ที่นั่งเป็นเบาะหนัง การถึงได้บอกนะคะว่ารุ่นนี้คือมันตอบโจทย์จริงๆ ในราคาเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นลูกค้า ราคาไม่ถึงล้าน ป้ายแดงนี่คือเกือบ 1.8 ล้านกันเลยนะคะ และตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ตัวดีลักซ์ที่ป้ายแดงนะคะ เพราะว่าขายออกหมดไปตั้งนานแล้วนะคะ และนะคะลูกค้าสนใจซื้อสดก็ง่ายมาก เพราะว่าร้านการไม่บวกแวต 7%ฟรีค่าโอน ฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านไปได้เลย หรือจะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนสบายมากเพียงแค่ 15,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นสูงสุดประมาณ7ปี ดอกเบี้ยก็ถูกมากเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79%เท่านั้น ลูกค้าท่านใดสนใจการบอกเลยว่าทักเข้ามาได้เลยทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะ Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามาก็ได้ TikTok เราก็มีนะคะ เราดูแลลูกค้าทุกช่องทาง หรือลูกค้าบอกคุณการรีวิวไม่ถูกใจไม่หนำใจอยากจะวิดีโอคอลวิดีโอคอลเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีนะคะน้องๆน้องเซลล์ฝ่ายขายนะที่ผ่านการ train นะคะคือดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ที่แบบว่าโอ้โหน้องนี่คือเก่งมากนะคะ ดูแลลูกค้านะคะ ให้เคสผ่านเกือบทุกเคสนะคะ แล้วก็นะคะจะบอกเลยลูกค้าต้องเตรียมเอกสารยังไง คุยกับไฟแนนซ์ยังไง ให้ผ่านฉลุยได้รถคันนี้ไปครอบครองนั่นเองนะคะ แล้วนะคะเราจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานเลย ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ก็ซื้อรถของเราได้เลยนะคะ แล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนที่การจะส่งรถให้ลูกค้านะคะรถต้องสวยเท่านั้นนะคะเราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอน และอย่างหนึ่ง ถ้าลูกค้าอยากจะเข้ามาดูคันนี้ที่ร้าน ง่ายมากลูกค้าร้านอยู่ตรงเส้นบางบัวทองติดกับโลตัสไทรน้อยนะคะ หาง่ายมาก หรือจะ search ใน Google Map ก็ได้ค่ะว่าไลออนคาร์รถมือสองการปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะคะ ลูกค้าจะซื้อออนไลน์นะคะ ไม่เข้ามาดูรถ หรือจะเข้ามาดูรถที่หน้าร้านนะคะ การบอกเลยว่าเราดูแลลูกค้าเหมือนกันประทับใจแน่นอนนะคะ ลูกค้าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์เรามีของแถมให้จุใจแน่นอนนะคะ และวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว รบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ